สวัสดีครับ ผมโค้ชหมูนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของ traditional marketing กับ digital marketing นะครับ ใช้อะไรดีนะครับ ใช้ตอนไหนนะครับ ครับผม จริงๆแล้ว ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็มี ได้พูดคุยกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ายังมีผู้ประกอบการนะครับที่ เรียกว่าอยู่ต่าง generation กันนะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ digital marketing work หรือไม่ work นะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ผลตอบรับดีหรือไม่ดีนะครับ ก็เลยหยิบยกเอาเรื่องนี้มาคุยกัน นะครับ คิดว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ ว่าอันไหนมันจะเหมาะสมกับช่วงไหนนะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว digital marketing เนี่ย ถ้าเกิดใครไปดูนะฮะ ก็จะเห็นว่า เอ๊ะเขาก็บอกว่ามัน cost effective กว่าเนาะ คือถูกกว่านะครับ แล้วก็สามารถลงลึกในเชิงของข้อมูลได้มากกว่านะครับ แล้วก็น่าจะส่วนใหญ่น่าจะให้ผลตอบแทนได้ดีกว่านะครับ แต่สำหรับหลายๆคนนะครับที่เพิ่งเริ่มทำ digital marketing นะครับ อาจจะรู้สึกแตกต่างนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนช่วงแรกๆในการใช้ digital marketing เนี่ย เราจะมีคำถามกับมันมากๆเลยนะครับ คือโดยพื้นฐานเนี่ย ถ้าเกิดเราทำ traditional marketing เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำในฝั่งที่เป็น funnel ฝั่งซ้ายก่อนเนาะนะครับ ซึ่ง โดยพื้นฐานเนี่ยเราก็คือไปเข้าใจลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยวิ่งไปที่ awareness เนาะจะทำยังไงให้เขา รู้จักเรามากขึ้นใช่ไหมครับ มุมมองเขาเป็นยังไง เขาจะ consider เรื่องอะไรบ้างนะ เขาจะเลือกซื้อเรื่องอะไร แล้วเขาชอบอะไร เขาค่อยไปซื้อนะ แล้วก็เกิด purchase เกิดขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโฟกัสที่ traditional marketing ทำนะครับ ในส่วนของ digital marketing พอเราไปดูในส่วนของการวัดผล เขาบอกว่า โอ้ ถึงลูกค้าได้เยอะกว่ามากๆเลยนะครับ เป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ แล้วก็ เราก็จะไปดูที่จำนวนคลิกจำนวน convert จำนวน purchase ซึ่ง reach เนี่ยมันอาจจะไปในช่องทางไหนก็ได้เนาะจะเป็น YouTube เป็น Google นะครับ เป็น Facebook หรือเป็นที่อื่นๆ ได้หมดเลยนะครับ ผมคิดว่าจุดที่มันยากก็คือว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้ทั้งสองอันเนี้ยมันมาบรรจบกัน จริงๆมันเป็น flow เดียวกันนะครับ ถ้าดูในภาพใหญ่สุดเนี่ย flow มันเป็น flow เดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันเข้ามาอยู่ในขั้นตอนที่ต่างกันไปนะครับทำให้เราอาจจะ ให้โฟกัสที่คนละเรื่องกันนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่า traditional marketing เนี่ยเป็นพื้นฐานนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดที่ไหนเนี่ยที่ไม่ได้ทำหรือไม่ได้ integrate concept ของการทำ traditional marketing เข้าไป ไม่ว่าจะทำอาจจะทำดิจิทัลอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ integrate traditional marketing เข้าไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เสียโอกาสบางอย่างแล้วกันนะครับไม่อาจจะไม่ได้บอกว่าไม่ work ซะทีเดียว คงเป็นลักษณะการเสียโอกาสบางอย่างนะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มคนที่เราสามารถลงลึกนะครับแล้วก็เข้าไปหา Insight ได้ลึกที่สุดเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นลูกค้าเดิมของเรานะครับ อะไรทำให้เราเริ่มต้นที่ลูกค้าเดิมนะครับ จริงๆหลายธุรกิจนะครับ เปิดมาถ้าเรามีลูกค้าใหม่ ถ้าเราบอกว่าเป็นธุรกิจเปิดใหม่เลย อันนี้เราอาจจะไม่มีทางเลือกเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญเนี่ยคืออยากให้กลับไปดูที่ลูกค้าเดิมก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าเดิมมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาเคยซื้อจากเราแล้วนะครับ ถ้าเขาเคยซื้อจากเราแล้ว แล้วเขายังซื้อเราอยู่ แปลว่ามันต้องมีเหตุผลบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เขาซื้อเราที่ไม่ได้ซื้อที่อื่นนะครับ นั่นอาจจะเป็น unfair advantage ของเรานะครับ ที่บางทีเราเองก็ไม่รู้ตัวนะครับ ว่าเขาซื้อเราเพราะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น เสน่ห์บางอย่างของเราเนาะที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะมาซื้อเราอย่างต่อเนื่องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการทำ traditional marketing เนี่ยเราจะใช้เวลาเยอะมากนะครับ กับการดูกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าเดิมนะครับ จริงๆหลักการในการเลือกกลุ่มลูกค้าเดิมเนี่ยก็ไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ถ้าเราใช้หลัก 80-20 นะครับ อาจจะมีลูกค้าแค่ 20%ของเรานะครับ ที่สร้างรายได้ 80% ให้กับเรานะครับ ถ้าเราไปไล่ดูในกลุ่มที่เป็น top 20% ของเราที่สร้างรายได้เยอะให้กับเราเนี่ย เราไปลงรายละเอียดตรงนั้นเพิ่มเติมว่าเราจะขยายกลุ่มที่เป็นกลุ่มแบบนี้ได้อย่างไงนะครับ จริงๆ โดยพื้นฐานเนี่ย ถ้าเป็น trick เล็กๆเนี่ยเราอาจจะไม่เริ่มจาก กลุ่มที่เป็น top 20 ก็ได้เนาะนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่เริ่มจากกลุ่มที่เป็น top 20 กลุ่มที่เป็น top 20 เนี่ยเขามักจะใช้เราเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ share of wallet หรือว่า ปริมาณที่เขาซื้อจากเราในของชนิดเดียวกันเนี่ย น่าจะมากอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง การเติบโต มันก็เติบโตได้ แต่อาจจะไม่ aggressive มากนะครับ อาจจะไม่ aggressive มาก สิ่งที่น่าสนใจคือ the second 20 นะครับ คือ 20%ก้อนถัดไปนะครับ ที่จะทำให้ ที่มาซื้อเรานะครับ คนที่สร้างรายได้ 20%ถัดไปให้กับเราคือใครนะครับ หรือ 20%ถัดไปนะครับ ลูกค้ากลุ่มถัดไปของเราคือใคร กลุ่มนี้น่าสนใจส่วนใหญ่เราจะยังไม่ค่อยได้ดูแลเขาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะทำให้ ตรงนี้เกิดขึ้นเนาะนะครับ พอไปถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเราลง detail ต่างๆ ได้อีกเยอะเลยเนาะเขามาจากช่องทางไหนเขาซื้อเพราะอะไรราคาแบบไหนเหมาะสมนะครับจะเป็น product price place promotion นะครับเราวิเคราะห์ในมุมของตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ เราก็ไปดูว่าจริงๆแล้วจะทำยังไงให้ขยายการ ซื้อช่องนี้ได้นะครับ สิ่งที่คนที่ทำตลาด traditional marketing ทำมาตลอดแล้วก็เป็น conversion ที่สูงมากๆนะครับ ที่ผมเข้าใจว่า บางที digital marketing อาจจะ beat ไม่ได้เลยนะฮะ คือการทำ direct conversion นะครับกับกลุ่มลูกค้าเก่ากลุ่มนี้นะครับ โดยพื้นฐานเนี่ยถ้าเกิดเราไปดู direct conversion ของลูกค้าเก่ากลุ่มนี้เนี่ย โดยพื้นฐานผมคิดว่าถ้าเป็นลูกค้าเดิมที่เคยมาใช้เราเนี่ย ถ้าเราทำ conversion ได้ต่ำกว่า 10%คือคุย 10 คนปิดได้ต่ำกว่า 1 คน ผมคิดว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่าง ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนนะครับ อาจจะต้องไปปรับวิธีการนะครับ ถ้าเราทำได้ดีๆเนี่ยพื้นฐานควรจะทำได้สักเกิน 20%ขึ้นไปนะครับ เกิน 20%ขึ้นไป ส่วนถ้าเกิดเราทำเป็น personalized marketing นะครับ คือเราลงลึกในแต่ละคนเลยเนาะเจาะดูเลยนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรทำเป็น segment of one คือคนคนนี้คือลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูแลเขา ในฐานะที่เขาเป็นคนคนหนึ่งไม่ได้แยกเขาไม่ได้จับกลุ่มมาเป็น segment แต่เข้าไปเป็น one on one approach นะครับ อันนี้มีโอกาสไปได้ถึง 70%ถ้าเกิดเราเลือกกลุ่มดีๆนะครับ แล้วก็มี product ดีๆนะครับทำ มีวิธีการเข้าหา ที่เหมาะสมนะครับ เราทำได้ถึง 70% ก็คือคนลูกค้า 10 คนนะครับ ซื้อกับเราตัดสินใจซื้อกับเรา 70% 80%มีโอกาสเป็นไปได้เลยนะครับ ถ้าเราเลือกดีๆ เราจะเห็นว่า โอ้โห ถ้าเกิดมัน 70%เนี่ย 80%เนี่ย แล้วใครจะอยากไปทำ digital marketing เพราะว่า digital marketing เนี่ย conversion ของมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าใครทำได้ 1%นี่ก็คือสุดยอดมากๆเลยนะครับ กับการยิง ad นะฮะ กับ 1%นะครับ ยากมากๆนะครับ ต้องเป็น fix segment มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในส่วนของ traditional marketing กับ digital marketing เนี่ย สิ่งที่ จะเลือกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ timing นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ timing คือถ้าเกิดเราทำใน part ของ traditional marketing เนี่ย แล้วเราสร้างกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่ใช่จริง ๆ แล้วเราเข้าใจ insight ของเขาจริง ๆ รู้ว่าเขาต้องการจะซื้อด้วยอะไร มุมมองเขากำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่ มุมคิดแบบไหนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราสามารถทำกลุ่มเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ ให้ชัดเจนได้ แล้วเราทำไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย โดยเฉพาะทำกับลูกค้าเก่าครบแล้วนะครับ หรือทำไปได้ในระดับหนึ่งที่เราคิดว่ามัน work แล้วเนี่ย เราจะสังเกตว่าข้อความ challenge หรือความท้าทายถัดไปของการทำลูกค้าเดิมก็คือลูกค้าเดิมมันมีจำกัดครับ เราอาจจะมีลูกค้าชั้นดีอย่างเงี้ยแค่ 50 คน 100 คน 1,000 คน 10,000 คน มันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ กับลูกค้าชั้นดีที่เราสามารถทำได้ conversion สูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะไปเจอทางตันก็คือเราจะเจอ cap ของ segment ที่ segment มันมีอยู่เท่านี้ที่เคยมาใช้เรา เราเปิดบริการมา 1 ปี 2 ปี 3 ปี 100 ปีนะครับ มันมีคนมาใช้เท่านี้ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถขยายออกไปได้แล้วนะครับ ถ้าเกิด ถึงตรงจุดนี้เนี่ย เราขยับไปใช้ในส่วนของ Digital Marketing ซึ่งไม่ได้แปลว่าต้องทำอันนี้จบก่อน ถ้าถามผมมันต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าฝีมือในการฝึกฝนในการทำ Digital Marketing ของเราเนี่ยมันก็ต้องอาศัยประสบการณ์ แล้วก็ การฝึกฝนและการเข้าใจเครื่องมือ ถ้าเราทำใน part ตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย เราขยายไปทำกลุ่มที่เป็น Digital Marketing Digital Marketing อยากให้มองว่ามันเป็น tools เป็นเครื่องมือที่จะเสริมประสิทธิภาพของการทำ traditional marketing ของเราออกไปทำให้เราสามารถขยาย segment ออกไปเข้าไปหา กลุ่ม segment ที่ เหมือนกับ segment ที่มาใช้ที่เรา แต่ว่า เป็นกลุ่มใหม่ที่ไม่เคยมาหาเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่ทำให้ digital marketing เนี่ยส่งผลมากๆนะครับ เพราะถ้าเกิดเราจะไปดูเนี่ย digital marketing อย่างที่บอกครับ conversion ของเราเนี่ยคลิก คลิกเนี่ยคุณอาจจะทำได้ 1% 2% 5% 10% 20%นะครับ ขึ้นอยู่กับกลุ่มที่คุณทำได้นะครับ reach เนี่ยคือย้อนกลับไปที่ reach reach ก็คือเอ้ยเราต้องการให้เขาไปถึงกลุ่มไหน ถ้าเกิดไม่มีเลยนะครับ กว้างๆไปเลยเนี่ย โอ้โห กว่า AI มันจะช่วยเราจับได้เนี่ย เสียงบเป็นแสนๆนะครับ หลายหมื่นนะครับ ในการที่จะเราก็ทำหลายรอบเลยนะครับ กว่าจะไปเจอกลุ่มที่มันใช่จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มี insight เดิมจากกลุ่มลูกค้าเดิมของเรามาเลย เพื่อมาหาว่า segment เนี่ยที่ยังมีอยู่ในตลาดเนี่ย คือใครบ้างนะครับ ก็ เรียกว่าจะสิ้นเปลืองทรัพยากรแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำให้ conversion มันต่ำนะครับ พอเราไปดูว่าเราไปถึงกลุ่มที่ถูกต้องดูว่าเราไปดูว่าสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ย เขาคลิกได้เขาสนใจหรือไม่สนใจนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเราต้องไปคุยทีละคนใช่ไหมอันนี้เราหว่านออกไปแล้วเนาะแล้วก็ดูว่าเขากดคลิกหรือเปล่าใช่ไหมครับ คลิกก็คือเขาสนใจใช่ไหมครับ เขาสนใจกดคลิกเข้ามา ถ้าเกิดเราทำให้มัน work สิ่งที่บอกสมมติ4% 5% conversion นะครับ100คนมี 5 คนคลิกนะครับ แล้วจากคนที่คลิกเนี่ย convert มาเป็นกี่คน นะครับ convert ก็คืออาจจะมี query นะครับ ส่งมาถามแล้วเนาะว่าเอ้ยฉันสนใจอันนี้นะครับ พิมพ์เข้ามาแชทหาเรานะครับว่าฉันสนใจอันนี้นะครับ แล้วสุดท้าย purchase ก็คือตัดสินใจซื้อจริงอยู่ที่กี่คนนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณจะถามว่า เอ๊ะ แล้วแบบไหนมันไอ้นั่นกว่านะครับ อย่างที่บอก ใช้ผสมผสานกันนะครับ เพราะสุดท้าย purchase ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้ง budget เอาไว้เนี่ย บางทีเนี่ย traditional marketing ถ้าเกิดคุณทำ direct กับ existing จริง ๆ เนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้งบเลยก็ได้นะครับ ใช้แรงอย่างเดียวนะครับ หรือใช้งบเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ ในขณะที่ digital marketing เนี่ย ถ้าเกิดคุณคาดหวังที่ purchase นะครับที่ 1 หรือ 0.01% นะครับ คุณตั้ง budget ในการยิง ad เอาไว้เท่าไหร่เนาะนะครับ 2% 4% 8% 10% หรือว่า 50% ขึ้นอยู่กับ margin ของ Pro Product ราคาของตัว Product แล้วก็ conversion ที่กลับมานะครับ โดยพื้นฐานถ้าเกิดผมพึงพอใจก็คงตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณสัก 2% นะครับ ถ้าเราทำได้ที่ 2% ก็ถือว่าแจ๋วมากเนาะแต่เริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะวางไว้สัก 10% นะครับ เพื่อให้มันมี space ของการเรียนรู้มากขึ้นนะครับ ให้มีพื้นที่ของการเรียนรู้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่ใจกับเรื่องตรงนี้เนี่ย สุดท้ายพอเราทำออกมาดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเองนะครับว่าการทำ ก้อนที่เป็น traditional marketing เนี่ยมันจะทำให้ก้อนที่เป็น digital marketing เนี่ยมีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ ในมุมของ Insight ก็เช่นกันนะครับ ในมุมของ Insight เนี่ย ถ้าเกิดเป็น traditional marketing เนี่ยเราจะไปดูที่ลูกค้าต้องการอะไรเนาะนะครับ แต่มันอาจจะเป็นรายบุคคล รายกลุ่ม ราย segment นะครับ ก็จะเป็นความต้องการลึกๆนะครับ Insight นะครับ เรื่องที่เขาสนใจจะเป็นเรื่องเป็นราวมาเลยเนาะนะครับ ในขณะที่ digital marketing เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย จะใช้ตัวเลขเนาะในการวัดนะครับเขามาอยู่ในเว็บเราแล้วกี่วินาทีนะครับAnalytics บอกว่ามีคนพิมพ์ search หา คำศัพท์นี้คำศัพท์นั้นเยอะใช่ไหมครับ พวกนี้เนี่ยแล้วเราจะเริ่มยังไงฮะว่าจะไปหาคำจะเริ่มต้นจากกลุ่มก้อนของคำถามแบบไหน คือสิ่งสำคัญของ traditional marketing มันจะทำให้เราตั้งคำถามได้ชัดขึ้น ตีกรอบได้ชัดขึ้นนะครับ ว่า ลูกค้าของเราบอกว่าสนใจเรื่องนี้เอ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจจริงหรือเปล่า เราค่อยไป confirm ด้วย Analytics นะครับ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องมีการทำงาน 2 อย่างคู่กันไปนะครับ ถ้าเกิด Digital Marketing ที่ดูแต่ reach click นะครับ บางครั้งก็ถูกหลอกนะครับบางทีทีมที่เราทำกันเองก็เคยมีคนถูกหลอกไปแล้วนะครับ ก็คือหลอกตัวเองนะฮะก็คือไปทำยังไงให้เกิดคลิกมากขึ้นนะครับโห reach คนเห็น reach มากเลยคลิกเพียบเลย แต่สุดท้ายไม่มีใคร purchase นะครับ เราไปดูแค่ว่าจะทำยังไงให้ performance ของ ad ดีขึ้น เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปดูว่าจะทำยังไงให้ มันเกิด purchase มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกหลุมพรางแล้วกันเนาะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะเนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับ ลองกลับไปดูนะครับว่า ถ้าเกิดเราทำ digital marketing จ๋าๆอยู่เนี่ย ลองย้อนกลับไปดูในส่วนที่เป็น traditional marketing ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย customer insight เนี่ยมัน มักจะทำให้ Effectiveness หรือประสิทธิภาพของ ad ที่คุณทำดีอยู่แล้วเนี่ย ยกระดับขึ้นได้นะครับ อาจจะเกิดจากแค่ message คมๆสัก1 message แค่นี้เองนะครับ หรือว่าการจับ กระแสทันนะครับ ในส่วนคนที่ทำ traditional marketing อยู่เนี่ยอยากให้ลองเปิดใจดูนะครับ ลอง test ดูครับกับ การ start ที่จะทำ digital marketing นะครับ ในการที่จะขยายฐานลูกค้าจากเดิมออกไปนะครับ แน่นอนนะครับใช้ดีบอกต่อมีผลแน่ๆนะครับ เป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วก็ timeless มากๆนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใช้ดีบอกต่อในรูปแบบ traditional กับใช้ดีบอกต่อในรูปแบบที่มีเครื่องมือทางดิจิทัลที่ช่วยยกระดับได้เนี่ยมันต่างกันมาก ๆ เลยนะครับ ในเชิงของ effectiveness นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องพิจารณาทั้งคู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็ลองผสานทั้งสองศาสตร์นี้ดู ผมเชื่อว่าจะทำให้ยอดขายของท่านเติบโตอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใน episode หน้าต่อนะครับ